ทุกคนไปถล่มแปนว่าให้แปนรับโทรศัพท์เร็วๆ
แปนไม่รับสายเออน้องจะเลี้ยงแมว
ทุกคนฉันรู้ว่าทุกคนอยากรู้ทุกคนอยากให้ฉันสัมภาษณ์แปนตอนนี้
เอา คำคำถามมีอะไรบ้างเนี่ยเธอบอกมาก่อนที่เธอถามอะไร
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกมันต้องแบบเซอร์ไพรส์เลย
ก็ไม่บอกอีก เธอแล้วใครจะกล้ารับสายมึง
<laughs> เรื่องทั่วๆไป
อ๋อเรื่องว่าไปหรอแปนไม่กล้ารับหรอกแต่จะถามว่าแมวมีนมกี่เต้าอย่างเงี้ยหรอคำถามก็ไปเกินไปปะ
เออ ถามว่าเออโควิดอยู่บ้านเป็นยังไงบ้าง
อ่า
<laughs> ฝนบอกว่ากูเป็นแฟนกูก็ไม่รับทำไมอะพี่ฝนเป็นไรอะ เธอทุกคนไปไซโคแปนไปคอมเมนต์รูปล่าสุดของแปนทุกคนไปรัวคอมเมนต์ว่าแปนรับโทรศัพท์เร็วๆทุกคนเร็วๆ
อุ้ยแปนบอกครับ หยุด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 เธอแปนบอกว่าครับแล้วเดี๋ยวฉันจะลองโทรไปใหม่ แปนเธอรับสายนักข่าวหน่อย ดูซิว่าแปนจะรับไหมอันนี้เป็นการสัมภาษณ์สดๆว่า
<laughs> ทาง
แปนไม่รับโทรศัพท์เธออดแล้ว
แปนไม่รับโทรศัพท์อีกแล้ว น่าเบื่อมาก
อด
อ่ะ
อดอด
เราไปที่เรื่องคนอื่นเธอทุกคน
อุ้ย
อะไรค้างอะสนุก มันค้างรับแล้วเหรอ
มัน อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเธอเป็นนักข่าวเธอต้องถามนะ แปลน
อยู่ไหนอะ
แปลนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในห้องครับ
อยู่ในห้อง ตอน แปลนแอบได้ยินแอบไปฟังพี่โซนักข่าวถามคำถามเปล่า
ตอนไหนครับ
เนี่ยเขาจะถามคำถาม
นางจะนางจะได้ยินได้ไงฉันยังไม่ได้ถามอะไรเลยอะ
เนี่ยฉันกำลังจะถามว่าให้แปลนตอบคำถามนักข่าวพี่เขาเนี่ยบอกว่าวันนี้เขาจะมาสอนวิธีการอุ้ยแปลนเปิดกล้องให้เราดูด้วยเธอ นี่นี่นี่ตัวจริงนะเธอ นี่
น่ารักมากเอายังไง
นี่โตแล้วแล้วแปลนน่ะชอบนอนถอดเสื้อด้วยนะเธอ
ฉันว่า คำถามข้อที่หนึ่งคำถามข้อที่หนึ่ง
คำถามข้อที่หนึ่ง
น้องแปนไม่ได้ใส่เสื้ออยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่
นาง
ครับผม
ใช่นางบอกใช่ครับผม
เห็นไหมเห็นไหม
นางไม่ได้ใส่เสื้อนางไม่ได้ใส่เสื้อ
ทุกคน นางไม่ได้ใส่เสื้ออยู่นางก็เลยถ่ายช้อนๆขึ้นมาให้เห็นไรผม
ให้เลยผมอ่ะถามเลยเธอต้องถามน้องจะได้ไปนอน
นะคะ อ่ะมาเรามาข้อคำถามดีกว่า
คำถามว่า
คำถามนะคะถามเลยข้อแรก
ว่า
ซีรีส์บังเอิญรักสอง จะได้ถ่ายทำเมื่อไหร่
มึงจะถามอะไรที่ไม่ดีนะกูตื่นเต้นนะมึงเดี๋ยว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 มึงถามดีๆนะ
ซีรีส์บังเอิญรักสองจะได้ถ่ายทำเมื่อไหร่คะแปน
ตอบ
เมื่อไหร่นะพี่นุ๊ก
เอาไอ้แฟนมึงกูไม่ มึงกู
แปนไม่รู้จ้ะทุกคน
มึงคือกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ใช่MeanPhiravichมึงไม่ต้องมาถามกูจิ้นอะไรยังไงมึงเป็นนักนักแสดงกูเป็นผู้จัดการจะถามกูทำไม ตอบไป
คร่าวๆ
ตอบไปก่อนตอบไปก่อน
คร่าวๆน่าจะ อีกประมาณคร่าวๆน่าจะอีกประมาณเดือนสองเดือนนี้ครับผมถ้า
อะไรนะ เดือนสองเดือน
อีกเดือนสองเดือนใช่ไหมน่าจะได้ถ่ายทำใช่ไหม
อ่า
ครับผม
มีข่าวว่า
กูตื่นเต้นอีกแล้ว
<laughs> มีข่าวว่ามีนกับแปนไปขอจูบกันในการถ่าย เอ็ม วี เอ็ม วี หนึ่งจริงหรือไม่
<laughs> ชิบหายแล้ว
แกนางทำตาโต
ชิบหายแล้ว
แกนางทำตาโต
เอ็ม วี เอ็ม วี ขนมจีนน่ะจริงหรือไม่
เอ็ม วี ของพี่ขนมจีน มีข่าวว่าเธอสองคนไปขอจูบกันจริงๆกระจูบจูบปากจริงๆจริงหรือไม่
พี่นุกก็อยู่นี่ครับ
เขาอยากฟังจากปากแกเขาหาว่าฉันเสแสร้งขึ้นมา
เธอฉันไม่ได้ถามสนุกฉันถามเธอแปน
ผม มัน ผมจำไม่ค่อยได้นะครับต้องไปถามมีนะ
เหตุการณ์วันนั้นใครเป็นคนเริ่ม
โอ้อันนี้จำไม่ได้จริงๆใครลงคนเริ่ม
ใครใครเป็นคนรู้สึกว่าจับมือกันแล้วดูมอนิเตอร์แล้วรู้สึกว่ามันไม่เรียว
น่าจะพร้อมกัน
<laughs> ทุกคนเขายอมรับอ่ะ
ไม่เราก็อยากทำผลงานให้มันดีที่สุดยังไง
เขาอยากทำผลงานให้ดีที่สุดน้องบอกอยู่
อ๋อ คืออยากคืออยากทำให้ภาพทุกอย่างใน เอ็ม วี มันออกมาดีที่สุดถูกไหมก็เลยไปขอเขาจูบอีกรอบ
ใช่
ใช่ครับ
หนึ่งแล้วก็คือ take เดียวผ่านเลยปะ
อืม
ใช่
เทเดียวผ่านไหมแปน
ผ่านครับ
ผ่าน
อ่าก็คือได้เป็นภาพนั้นไป
จริง เป็นภาพนั้นไป
และมีข่าวว่า
เอาอีกแล้วมึงยังไม่จบอีก
ในบังเอิญรักสองมันจะมีฉากที่มากกว่าการจูบปากกันจริงหรือไม่
มีฉากมากกว่าจุ๊บปากกันด้วยเหรอ บังเอิญรักสองจริงหรือไม่ แปนตอบดีๆนะแปน
ก็น่าจะตามเส้นเรื่องของนิยายครับนิยายมีอะไรเราก็น่าจะมีครับ
โอ
เธอแต่เส้นแต่เส้นเรื่องของมันคือเธอรักกันแล้วไงเธอมีความบอกว่าไปมาหาสู่กันแล้วไง
้ตามเป็นเรื่องนิยาย
ครับก็เส้นเรื่องเหมือนในนิยายเลยครับ
เหมือนในนิยายมึงก็เขาทำตามนิยายมึงไปอ่านนิยาย
อ๋อ แล้ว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 ถ้าในนิยายเขาบรรยายไว้ลึกซึ้งก็คือจะทำแบบนั้นเลยเหรอ
ก็ก็ต้อง อันนี้ก็ต้องถามผู้กำกับเลยครับ ครับ ผู้กำกับบอกอะไรมานักแสดงก็พร้อมจะทำ
นางโซหยุดก่อนหยุดก่อนคือในนิยายมันแบบฉบับ
เออเออ
เอ็น ซี นะมึงมันเป็น no children มึงจะบ้าหรือเปล่ามึงมีแบบเขามาจูบนู่นจูบนี่จูบอะไรก็ไม่รู้บ้าเลยวันนี้ไม่เอาน่ากลัว
เธอแต่คือแต่คือปกติแล้วในซีรีส์ของนิยายวายอ่ะเขาจะบรรยายฉากแบบความมีแบบความกุ๊กกิ๊กกันอ่ะไว้เยอะมาก
โอ้โหเขา เขาเลียมไปที่โอ้โหน่ากลัวจะตายกูยังคิดภาพอีแปนทำไม่ออกเลยมึงไม่ได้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 
เธอคิดไม่ออกแต่ทุกคนคิดออกเธอเชื่อฉัน
สงสารน้อง มึงกูเห็นแค่คนเอาการ์ตูนมาวาดรูปแปนกับมีนกูก็ตกใจแล้วมึงผ้ากันเปื้อนเนี่ย
เอออะเรื่องผ้ากันเปื้อน
เอาอีกแล้วนั่นไง
ฉากผ้ากันเปื้อนฉากนั้นมันจะเป็นฉากที่เรียวสุดถูกไหมคะ
<laughs>
ครับ
ครับบ้าอะไรแปนตอบดีๆสิไม่ครับอย่าเพิ่งซีเลยยังไม่รู้เลย
ขับแล้ว ทุกคนปันสัญญาแล้ว
ไม่
อ๋อแป๊บแปมบอกอะไรนะครับเธอเดี๋ยวเพิ่งซีเดี๋ยวเขาคาดหวังกัน
อ๋อ ถามว่า ซีน ซีนที่ทุกคนคาดหวังคือซีนผ้ากันเปื้อน
<laughs> อืม
แปนจะทำออกมาได้ดีที่สุดถูกไหมแปนจะตั้งใจทำใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็ อยู่ที่ผู้กำกับว่าจะอาจจะเป็นยังไงครับผมแต่ในส่วนของผมกับมีนก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆซีน
เออเขาจะดีไซน์ออกมาน่ารักน่ารักเธอโอ้ยตาย
เออก็แต่เดี๋ยวทุกคนต้องรอดูฉากนี้
มันไม่ใช่จันดาราเธอบ้าปะเนี่ย
นะคะ
หนึ่งน้องกูน้องไม่ได้เลี้ยงงูมึงไม่ใช่เรื่องแม่เบี้ยบ้าหรือเปล่า มันก็ต้องออกมาแนวน่ารัก
ไม่ต้องขูดมะพร้าวหรอ
ไม่ต้องขูดมะพร้าว
จะมีขูดมะพร้าวไหม
ไม่มีไม่มีขูดมะพร้าวไม่ใช่จันดาราไม่มีลูกน้ำแข็งด้วยบ้าหรอ
ไม่มี
อ่ะคำถามหมดยางเร็วๆน้องเขาจะได้ไปหลับไปนอนไปเลี้ยงแม้วโอ้ยตื่นเต้นมากมึง
เอ๊ะ หมดแล ว เออให้น้องไปเลี้ยงแมวสงสารน้อง
อ่ะอ่ะให้แปนไปเลี้ยงแมวเนี่ยนะ
ขอบคุณนะแปน
อืม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในงานอีเวนต์
เออ ไปละ
เอฟ ซี เอฟ ซีรายการนี้ครับ
เออ เอฟ ซี รายการนี้แปนเธอจะยึดรายการฉันหรอฉันได้ข่าว
โควิดหรอ
ฉันได้ข่าวเธอจะยึดราย
ไม่เยอะครับ
เธอจะคิดยึดรายการโควิดเหรออ่ะฉันเหนื่อยพอดีเธอมามาทำรายการแทนหน่อย <laughs> ฉันจะปิด
ไม่เป็นไรครับ
โควิดช่วง
ยึดรายการไปเลยแปน
เดือนไม่เดือนนี้ก็จะปิดแล้วเดี๋ยวปิดตัวแล้วอาทิตย์หน้าก็ปิดตัวแล้วสิ้นเดือนพอดี อืม เออ
คลิปกูนี่เป็นคลิปสุดท้าย
นะจ๊ะแปน อ่า
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดูสิคุณ นี่เอาจริงๆคือคนมึงเอาจริงๆกูละงงมากคือน้องในสังกัดกูไม่เคยมี
อ่ะ
live call อะไรกับกูเลยไอ้แปนคนเดียวนะ
ต่อไปวิดีโอคอลหามีน
ร้อน มึง ไว้มึงมึงถามว่า ไอ้นี่มากเลยอ่ะโอ้ยตายตายตายอยากถามมีนเหรอ
ถามแหละถามไม่แรงเลยเมื่อกี้ทันถามเบามาก
ฉันให้ฉันโทรหามีน
ใช่ใช่
อ่าฉันโทรหามีนให้เธอก็ได้
ไม่ด้วยความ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 ที่
จะให้โทรหามีนไหมล่ะ
เออโทรหามีนถ้ามีนไม่รับก็เรื่องของ
เธอจะเธอจะสัมภาษณ์มีนไหม อ่ามีนไหมแล้ว
สัมภาษณ์มีน สัมภาษณ์เรื่องเดียวกัน ฉันจะดูว่าเขาจะตอบเหมือนกันหรือเปล่าสองคน
มึงกูตื่นเต้นน่ะ
ทุกคนตั้งใจฟังนะ
หนูฮะพี่
ฮัลโหลมีนมีน
ครับ
เออมีนพี่อ่ะพอดีพี่คุยกับโซอยู่แล้วโซมันบอกว่ามันกลัวตอบคำถามไม่เหมือนแปลนมันเลยอยากรู้คำตอบมีนแล้วดูสิฉันกำลังอยู่แกตอบมึงตอบดีๆนะมีนนะเพราะว่ามันมันไลฟ์อยู่นะ
ตอนนี้ไลฟ์อยู่เหรอ
เออแล้วแปลนเปิดกล้องให้ดูด้วยเมื่อกี้
ผมนอนแล้ว ผมปิดไฟแล้ว
อ่ะอ่ะเอาแค่เสียงพออ่ะโซถาม
มีนมีนขอถามสองคำถาม
สองคำถามเท่านั้น
ใช่ สองคำถามเท่านั้น
คำถามแรกคำถามแรก
คำถามแรกคือ
ถามว่า
ใน เอ็ม วี ของขนมจีน
มึงมึงมึงน้องถามว่า
ใครสนุกอย่าเพิ่งพูด
พี่โซใช้กล้องของอะไรถ่ายรายการตัวเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่โซจะ
ฟัง
ตอบก่อนตอบก่อน โซโซตอบก่อน
ใส่กล้องตัวเองมีกล้องมีกล้องออฟฟิศมีไม่ไม่ใช่ใส่กล้องของ สังกัดใช้กล้องของตัวเอง อีบ้า
รายการพี่โซแต่ว่ามีติดสติกเกอร์ของ
ช่อง
ช่อง
แรงมาก
ช่อง
ไม่ใช่วันนั้นมันถ่ายสองอย่างไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าโอเคโอเคน้องคาใจมึงน้องคาใจเอา
มีนตาฉัน
ถามเลยตาฉันแล้วตาเธอ
ตาฉัน
ยัง ยังไง
ในเอ็ม
ครับ
วี ของขนมจีนที่เธอเล่นคู่กับแปน
ครับ
ใครเป็นคนเดินไปเคาะประตูพี่นิวแล้วบอกว่าพี่นิวผมขอจูบอีกรอบหนึ่งครับ
พี่แปน
ว้ายน้องกูบอกพี่แปน
เธอแต่ว่าเมื่อกี้แปนบอกว่าแปนแปนไม่ชัวร์ว่าใครเป็นคนพูด
เอาละเตรียมแล้วเตรียมแล้วนักข่าวเตรียมแล้ว
นี่ผมผมจำได้ผมจำได้เรื่อง
เอาเมื่อกี้พูดจริงๆ
จำได้
มันเริ่มมาจากว่า
ทุกคนเป็นพยานไหม
เลือก
เรื่อง
ฟังฟังฟังก่อนฟังก่อน
เรื่องเรื่องมันเริ่มมาจากว่าเอ่อพอถ่ายซีนนั้นเสร็จเนี่ยก็โอเคจบจบจบแบบว่าเป็นตอนแรกเป็นการถ่ายหลอกถ่ายหลอกแบบว่ามุมกล้อง
เออ มุมกล้อง
เสร็จแล้วพี่นิวก็พี่นิวก็ขออนุญาตไปอื้อบอกว่าพี่นิวไปอื้อ แล้วผมก็เลยเออไปดูไปดู playback กันหน่อยดีกว่าแบบ
อ่า
เออ
เช็ค playback ก็แล้วพอดู playback เรารู้สึกว่า ไอพี่แปนก็ไอ้มีนมึงคิดเหมือนกูไหมแบบมันไม่ค่อย real เท่าไหร่แบบว่ามันดูไม่ค่อย
นี่นี่ไม่คิดเดี๋ยวนี้
real ผมว่าอืมอืมก็จริงพี่ ก็สักสัก take ไหมสัก take แต่พี่แปนก็เลยเป็นคนไปเคาะประตูพี่นิว
มึงเอาจริงกูสาช่วยแล้วก็บอกว่าเออไม่ต้อง love scene บ่อยก็ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยกูจะบอกว่านิวกูขอละกันเพราะ
เออ
เอ็ม วี ไม่ต้องจูบจริงก็ได้เนาะนิวบอกได้ได้ได้มึง
เออ เออเธอ
แล้วอีสองคนนี้หันมองหน้ามองหน้ากูอ่ะแล้วก็ไปขอจูบใหม่งงไหมล่ะ
เธอตอนนี้ทุกคนบอกว่าตอบไม่ตรงกันฉะนั้น
ตอบไม่ตรงกันเอาแล้วไง
ใช่ฉะนั้นคำถามข้อต่อไปคือ
ครับ
เทคเดียว
ครับผม
จบเลยหรือไม่
เทคเดียวจบเลยไหม
take เดียว take เดียว
เทคเดียว
อ๋ออันนี้ตรงกันนะคะทุกคน
ตรงกั
take เดียวเลย
น เทคเดียวตรงกัน แต่เอาจริงไอ้นี่ไอ้แปนมันก็ไม่ชัวร์
อ๋อ
ก็ไอ้จริงไอ้ไอ้นิวมันก็เคยพูดในรายการรายการหนึ่งแหละว่ามันแบบว่าเออน้องมันมาขอเอง แปนมันบอกว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเป็น The show must go on อย่างเงี้ย
ใช่แต่เอาแต่เอาจริงๆถ้าถ้าสมมติเราเรามีความรู้สึกว่าพอเราถ่ายแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะเราก็อยากทำให้มันดีนะถูกไหมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่เพราะเดี๋ยวภาพออกไปมันก็เป็นภาพเราไง
อืม
เอ
ใช่ไหมล่ะ
ใช้่มันจะอยู่ภาพเธอไปตลอดชีวิตเนาะ
ย
ใช่
เดี๋ยวอันนี้อันนี้คือดีหรือไม่ดีดีใช่ไหมภาพเธอไปตลอดชีวิตเอาดีใช่ไหม
ดีดีดีแล้วผ้ากันเปื้อนสีแดงนี่คือยังไงคะในบังเอิญรักสอง
ตีตราไว้ตลอดชีวิต
อะไรนะ โซถามว่าอะไรนะ
ผ้ากันเปื้อนสีแดงในบังเอิญรักสองคือยังไง
เอาแล้ว
อัน
คะ
อ่าพอดีว่าเราได้รับบีฟมาจากนักข่าวเราผู้จัดการว่าตอบแค่สองคำถามอะครับยังไงนี้ต้องขออนุญาต ข้อนี้ตอบไม่ได้จริงๆครับ
ขอเกิร์ฟคำถามหนึ่ง
พี่ผมผมผมอยากตอบมากเลยนะครับแต่ว่าผมขอโทษจริงๆนะพอดี
กูบอกแล้วว่ามึงอ่ะไปไปถามอีกอีกเรื่องนึงมันคำถามเดียวกันมึงอ่ะพลาดแล้วน้อง
เยมีน
นักข่าว
กู
เมื่อกี้มันเป็นเรื่องเดียวกันโว้ย
นักข่าวบีฟมาว่า สองคำถาม
มันเป็นเรื่อง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยกับผู้จัดการผมก่อนดีกว่าครับผม
เดียวกัน มันเป็นเรื่องเดียวกันเมื่อกี้
นักข่าววีนมีนักข่าววีนนักข่าววีนแล้วล่าสุดนักข่าววีน
นักข่าววีแล้วนะ แบนนะ
เออเรื่องผ้ากันเปื้อนทำไมยังไงนะ แล้วเขายังไง จะถามอะไรให้ถามคำถามสุดท้ายอ่ะก็ถามมาเร็ว
คำถามสุดท้ายคือ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบรบกวนแจ้งก่อนนะครับว่าถ้าเป็นนักข่าวคนอื่นจะมาขอเดี๋ยวขอติดต่อผู้จัดการก่อนนะครับสำหรับคำถามเพิ่มเติมแต่ว่า
ถ้างานถ้างานฉันขอมาจาก
พี่โซ โอเคแล้วกัน
นี้
ๆอ่ะ
รมชด
อ่ะ บทอะไรอ่ะมา อ่ะมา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 ถามมาเร็ว
น้องโซรมชด
น้องโซอ่ะน้องโซถามมาเลยถามว่าอะไรน้องมีนพร้อมแล้ว
อ่ะ คำถามก็คือฉาก กันเปื้อนสีแดงเนี่ยทุกคนรอคอยมาก เธอคิดว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนคะ
ผมคิดว่านะครับมันจะออกมาในเอ่อ เป็น ซีน
ฮะ
ดราม่านะครับผม
ดราม่าเดี๋ยว
มันจะดราม่าได้ไงวะ
ตินคือคือคือ เปื้อนไว้รอใช่ไหมครับพอตินเดินกลับเข้ามาเนี่ยตินก็จะเห็นผ้ากันเปื้อนแล้วก็จะ มี memory recall นะครับนึกกลับไปถึงตอนเด็กๆที่แม่ของตินเนี่ยทำอาหารให้นะครับด้วยผ้ากันเปื้อนมัน
เฮ้ย ทำไมไปเป็นเรื่องแม่แล้ววะ นี่มันเรื่องมาเธอปะเนี่ยฮะเดี๋ยวก่อน
ชีวิตดังนะครับแล้วตินก็จะซึ้งถึงแม่ตินก็เลยอยากจะ โทรกลับไปคุยกับแม่
เอา
มึงทำไมมันตอบคนละเรื่องแล้วเราแคนยังไง
เราแคนนะเราแคนนะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตินรู้สึกว่าแบบตินกับแม่เนี่ยก็แบบแบบไม่ได้เจอกันนานมากเลยครับติน
อะ
เออ
ไปออกอะไรวันนี้ที่รอคอย
มึงไปถึงวันนี้ที่รอคอย
อ๋อไปวันนี้ที่เราคอยด้วย
คือหักมุมตอนจบอย่างนี้หรอหักมุม
นะคะ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้ตายแล้ว
อืม
มึงจาก
สรุปไม่ได้เจอกันเพราะว่าทั้งเรื่องเป็นเรื่องที่แบบว่าคิดเฉยๆถูกไหม
จาก ไม่ได้เจอกัน
อะไรนะครับอะไรนะฮะ
<laughs> สรุปว่าก็คือไม่ได้เจอกันในเรื่องก็คือเป็นฉากที่เราแค่คิดถึงกันแล้วก็เป็นคุณแม่มาใส่ผ้ากันเปื้อนสีแดงแทนถูกไหม
นางบอกบอกว่านางบอกว่านางเห็น
อะไรวะ
นางเห็นแคร์แล้วนางก็คิดถึงแม่ในวัยเด็กแล้วนางก็ไปเลยไปตามหาแม่ในรายการวันนี้ที่รอคอยกูละงงมากเลยอ่ะมันเป็นซีรีส์อะไร
อืม เราเจอนะต่อยไตรภพมาเจอนะต่อยไตรภพมา
ต้องเจอ ต้องเจอต่อย เจอวิทยาวัฒน์สุรพิเนศด้วยมึงทีสิบต้องมากูงงมากมึงแล้วเมื่อกี้
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
เมื่อกี้อุตส่าห์บีบกับไอ้แปนบอกว่าตอบให้มันดูน่ารักตอบให้ดูน่ารักเออ
เออ
ฉากเนี้ย
เออ
อย่าพูดว่าหวามน่ากลัวเออ
เออ
นั่น
ก็คือเป็นดราม่าไง
โตเออแล้วก็ไอ้นี่ก็ตอบดราม่ากูงงมากคนขำน้ำตาไหลแล้วเนี่ย อ่ะ
ได้
เอออ่ะขอบคุณคุณมี
อ่ะขอบคุณคุณมีนนะคะ
น้องคุณแปน คุณโตเนาะค่ะ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับ
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
คุณ MeanPhiravich เขาก็ตอบนะเห็นไหมน้องกูตอบดีไหมตอบดี
แกสรุปว่าฉันไม่ได้คำตอบกับเรื่องเมื่อกี้อะฉันงงอ่ะ
ไม่ มึงเอาจริงๆน้องยังต้องต้องมาเรียนรู้บทกันก่อนน้องยังไม่ได้อ่าน
<laughs> คือยังไม่ได้อ่านบทฉะนั้นทุกคนเลิกถามนะคะ
แบบ ใช่ว่าจะเป็นยังไงเพราะจริงๆน้องเขาก็ต้องรอทำการบ้านกันอยู่เดี๋ยวรอให้โควิดมันหายด้วยกัน
เออ ใช่ใช่
ทีนี้อ่ะ ก็ประเด็นเลย